ผมมารีวิวนะครับ เป็นแซลมอนน้ำย้อยนะครับของ เอ่อเป็น product ท้องถิ่นมาจากจังหวัดเชียงรายนะครับเพิ่งมาถึงผมเมื่อเช้าเองนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นแซลมอนลาบนะครับ ต้องบอกไปก่อนว่า น้ำพริกแซลมอนเราไม่ค่อยเห็นในประเทศไทยเนาะ นะครับ ผมขออนุญาตชิมเป็น แซลมอนน้ำย้อยก่อนนะครับ จริงๆทานกับข้าวก็อร่อยแต่ผมขออนุญาตชิมเพียวๆก่อน นะครับ เนี่ยครับ เป็นเนื้อแซลมอนแท้ๆเลยนะครับ อร่อยมากอะ เผ็ดพอดีอะ แล้วก็มาถึงแซลมอนต้มยำ นะครับ เป็นเนื้อเลยนะ อือหือครบเครื่องมากจริง นะเดี๋ยวก็ แซลมอนลาบนะครับ
ตั้งแต่ก่อนหรือต้องพูดถึงระยะ
เอางี้กว่า ซื้อเถอะอร่อยจริง ถ้าไม่อร่อยนะมาด่าผมเลยอันนี้ว้าว ขออนุญาตทานกับข้าวสวยร้อนๆซึ่งอยู่ร้านอาหารแถวบ้านนะครับ เนี่ยครับน้ำย้อยสามารถทานได้นะครับ คือผมว่าผมชอบ น้ำย้อยอ่ะ ผมไม่เคยเห็นแซลมอนออกมาทำน้ำย้อยแล้วมันกลิ่นมันหอมอ่ะ เอางี้ดีกว่า ผมรีวิวเอ่อน้ำย้อยมาเยอะ ผมว่าอันเนี้ยแปลกและอร่อยที่สุด ซื้อเลยนะครับ ที่เบอร์ศูนย์สอง สองแปดสาม แปดสองเก้าศูนย์ครับ หรือ add ไลน์ที่ T A N Y O K หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ครับ อร่อยจริงครับ บอกเลย confirm